สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังรายการวิริโยมีเรื่องเล่าทุกท่าน วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่า ในป่าดงพงพีของเมืองไทย มานำเสนออีกแล้วนะครับ เรื่อง นั่งซุ่มโป่งสมิงกลางดง ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังได้เลยครับ
พรานบุญเปล่งวาจาเบาๆราวกับจะเปรยกับตัวเอง และจึงกลั้นใจพลิกใบไม้ที่เห็นตรงหน้าให้ง่ายขึ้น เพ่งพิจารณาอยู่ครู่ใหญ่ จึงยังกายลุกขึ้นยืนถอนหายใจยาว หันกลับมามองหญิงชราที่ร้องห่มร้องไห้ พิงตัวเองกับอ้อมกอดของหญิงสาว ที่คอยปลอบโยนประคับประคอง ทั้งที่ตัวเองก็น้ำตาหนองหน้าเช่นเดียวกัน วันนี้แหละเจอแน่ แต่ข้าอยากให้ทำใจเอาไว้เสียหน่อยนะ เจ้าป่าท่านปล่อยแล้วแต่จะมีชีวิตหรือไม่ ข้าไม่รับประกัน คำพูดนั้นของพรานชรา ทำให้หญิงต่างวัย ปล่อยโฮสะอึกสะอื้นออกมาอีกครั้ง ทำไมว่าอย่างนั้นกันล่ะพราน ที่บอกว่ามีชีวิตอยู่หรือไม่นั้น หมายความว่าอย่างไร ผู้ใหญ่พันเอ่ยถามเสียงเครียด เดินเข้ามาหาพรานชรา ผู้ซึ่งคนในหมู่บ้าน ต่างให้ความเคารพ ในฐานะพรานมือฉมังคาถาอาคมแก่กล้าของหมู่บ้าน เอ็งก็ดูนั่นสิ สิ่งที่ใบไม้ใบนั้น บอกแทบจะเป็นจริงทุกอย่างแล้ว พรานบุญบอกเสียงเครียด ชี้มือไปยังใบไม้ที่ตนเพิ่งพลิกและเพิ่งพิจารณาเมื่อสักครู่ ผู้ใหญ่พันค้อมตัวไปข้างหน้า ก็มองสิ่งที่พรานชราชี้นิ้วบอก ภาพที่เห็นคือใบไม้ที่แลดูสดใหม่ และใจกลางกลับมีเศษเนื้อ และเลือดเน่า พร้อมหนอนตัวอ้วนชอนชัยไปมาน่าสะอิดสะเอียน ศาสตร์นี้ผู้นำชุมชนเคยได้ยินมาช้านาน ที่ว่านายพรานที่เก่งกล้าคาถาอาคม ขณะใช้คาถาเปิดป่าเพื่อตามหาคน จะมีคาถาอีกบทหนึ่ง ท่องกำกับสำทับไปอีกรอบ เพื่อใช้อำนาจข่มเหงเจ้าป่า ให้บอกถึงสถานะของบุคคลที่ตนเองต้องการพบ หรืออีกในหนึ่ง หากมั่นใจว่าเจ้าป่า ท่านพาตัวไป ก็เป็นการใช้อำนาจบังคับ ให้เจ้าป่าผีสางปล่อยตัวออกมา ไม่ว่าจะแบบเป็นหรือตายก็ตาม และพรานบุญ ชายชราหน้าเครียดที่แบกปืนยืนอยู่ด้านหน้า นี่คือมนุษย์คนสุดท้ายในหมู่บ้าน ที่ได้รับการสืบทอดวิชานี้ พรานรุ่นเดียวหรือรุ่นหลัง ไม่มีใครสามารถร่ำเรียนวิชานี้ได้สำเร็จ ด้วยว่าวิชาในการบังคับขู่เข็น สิ่งลี้ลับหรืออาถรรพ์ที่ว่านี้ มันต้องใช้พลังจิตขั้นสูง เพื่อเรียกเอาพลังงาน หรือดวงจิตของอาถรรพ์ที่แรงกว่ามาใช้งาน หากผู้ถือครองวิชาควบคุมไม่ได้ สุดท้ายวิชานั้นจะย้อนกลับมาเข้าตัว และผู้ถือครองก็จะต้องจบชีวิตอย่างอนาถ ความจริง จะบอกว่าพรานที่ร่ำเรียนวิชานี้สำเร็จ มีเพียงพรานบุญคนเดียว ก็ไม่ถูกนัก ต้องบอกว่าผู้ที่ร่ำเรียนแล้ว สามารถถือครอง และนำมาใช้ได้โดยไม่มีผลกระทบร้ายกาจกับตัวเอง จนต้องสิ้นลม มีเพียงพรานบุญคนเดียวเท่านั้นถึงจะถูกต้อง หลังจากที่ผู้ใหญ่พันมองเห็นใบไม้นั้น ก็ถอนหายใจยาว หันกลับมามองสองหญิงต่างวัย แล้วพยักหน้าให้หน่อยๆ เป็นการบอกในๆว่า สิ่งที่พรานบุญพูดมานั้น ไม่ผิดไปจากความจริงเลยจนนิดเดียว และก็เป็นอย่างที่พรานบุญว่า หลังจากที่พรานชราผู้นี้ นำกลุ่มผู้คน ลงพื้นที่ติดตามปูพรมหานายกร ซึ่งเป็นทั้งลูกชายและผัวของสองหญิงต่างวัย เพียงครึ่งชั่วโมง เสียงร้องเอะอะโวยวาย และเสียงร้องให้โฮปานใจจะขาดก็ดังขึ้น พรานบุญ พากลุ่มคนนั้น เดินไปยังหลืบหิน ห่างจากแนวป่าติดถนนเพียง 300-400 เมตร ก็พบร่างของนายกร นอนขึ้นอืดนอนไต่โยเยีย ส่งกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้ง เขาน่าจะตายมาไม่ต่ำกว่า 4-5 วัน ซึ่งถ้านับตามเวลาที่เริ่มออกค้นหากันแล้ว หมายความว่านายก้อนผู้นี้ ตายตั้งแต่วันแรกที่หายตัวไปไม่ผิดแน่นอน ซึ่งมันแย้งกับคำให้การของชาวบ้าน ที่ออกมาเก็บเห็ดในบริเวณนั้น ที่บอกว่าเห็นนายกรเดินไปเดินมาราวกับค้นหาทางออกอยู่แถวนั้นเมื่อวันก่อน กลุ่มชาวบ้านที่ว่าซึ่งเป็นคนพื้นบ้านเดียวกัน ต่างก็ส่งเสียงร้องเรียกลั่น แต่นายกร กลับไม่มีทีท่าว่าจะได้ยิน ยังคงก้มหน้าก้มตา เดินหาทางออกเป็นบ้าเป็นหลัง พวกเขาจึงตัดสินใจ เดินตามนายก้อนไปติดๆแต่จู่ๆตัวชายหนุ่มที่หายตัวออกจากบ้านมา 2-3 วัน และไกลๆก็ต่างออกค้นหา กลับหายวับไปกับตา ทั้งที่ยังเห็นหลังอยู่ไวๆนอกจากระยะเวลาที่มีคนบอกว่า พบเห็นนายกร ที่มีชีวิตอยู่ จะย้อนแย้งกับสภาพศพที่เห็นแล้ว สถานที่ที่พบศพ ช่างน่าชงน เพราะเหลือบเห็นที่ว่า มันอยู่ห่างจากถนนดินแดง อันเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านสัญจรไปมา เป็นเพียงประจำไม่กี่ร้อยเมตร ในสถานที่ตรงนั้น ทั้งเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน ต่างก็ค้นหาจุดนั้นหลายครั้งหลายคราแต่กลับไม่พบ พ่อขอแรงพรานบุญ ชายที่พอเจ้าหน้าที่ได้ยินกิตติศัพท์ ต่างก็ส่ายหน้าอย่างไม่เชื่อถือ ทำพิธีตามหลักวิชา ที่เรียนเข้ามาช่วยเหลือ กลับหาเจอได้โดยง่าย ซ้ำยังอยู่ในสภาพซากศพ ดังที่พรานชราเปรยเอาไว้ก่อนหน้านี้อีกด้วย ลองได้เห็นกับตาเช่นนี้ เป็นใครก็ต้องเชื่อชนิดไร้ข้อกังขา ศพของนายกร ถูกห่อผ้าดิบนำไปยังโรงพยาบาล เพื่อทำขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ขณะที่พรานบุญ และผู้ใหญ่พัน เดินออกจากป่าแถบนั้นเป็นกลุ่มคนสุดท้าย จู่ๆพรานชรา ก็หยุดกึก หันกลับไปยังผืนป่าหนาทึบด้านหลัง และบอกกับผู้นำชุมชนไว้เดียวกันเสียงดังเครียด ยังไม่หมดเท่านี้หรอกผู้ใหญ่เอ๋ย หลังจากนี้มันจะมีอีก อะไรหรือพราน ที่พูดนั่นหมายความว่าอย่างไง ผู้ใหญ่พันหันไปถาม เมื่อเห็นว่าพรานชราเหม่อมองไปทางผืนป่าด้านหลัง ก็จึงมองตาม สิ่งที่เห็น ทำเอาลมแทบจับ มือเท้าร้อนวูบวาบตัวซาดิก บนหลืบหินที่พบร่างไร้วิญญาณของนายกร ผู้นำชุมชนวัย60 เศษ เห็นชายแก่หลังงุม ยืนยิ้มเหี้ยมตาแดง มองมาทางกลุ่มของตน ในมือถือเถาวัลย์ หนามที่ปลายด้านหนึ่งทำเป็นบ่วงคล้องคอของนายก้อนเอาไว้ ชายหนุ่มไม่ได้อยู่ในสภาพขึ้นอืดอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ เขามีสภาพเป็นคนปกติธรรมดา เพียงแต่นั่งคุกเข่าก้มหน้าร่ำไห้สะอึกสะอื้นตัวโยน ชายแก่หลังงุ้มผู้นั้น ยืนยิ้มเหี้ยมอยู่ครู่หนึ่ง ก็หันหลังเดินลับหายเข้าไปในหลืบหิน พร้อมกับกระชากเถาวัลย์หนาม ลากนายก้อนตามไปในสภาพถูลู่ถูกัง นั่นมันอะไรกันนะพราน ผู้เฒ่าที่เห็นเมื่อสักครู่นั่นใคร แล้วไอ้ก้อนที่ถูกล่ามลากจูง ไม่ต่างจากวัวจากควาย นั่นคืออะไร นั่นล่ะตัวการ พรานบุญตอบเสียงเครียดดังเคย คนแก่ที่เคยเห็นนั่นแหละ เจ้าป่า ผีป่า หรืออะไรก็ตาม ที่พวกเราเรียกขานกัน มันมาแสดงตัวให้เห็น ว่าเอาวิญญาณในก้อนไปเป็นบริวารสำเร็จแล้ว และมันยังบอกผ่านกระแสจิตอีกว่า มันจะเอาอีก หลังจากนี้จะต้องมีคนตายในป่านี้อีก แล้วเราจะทำอย่างไงดีล่ะพราน เราจะป้องกันไม่ให้มันเกิดเรื่องร้ายเกิดขึ้นด้วยวิธีไหนดี คำถามด้วยอาการตื่นตระหนกของผู้ใหญ่พัน พรานชราไม่ได้ตอบ เพียงแต่ส่ายหน้าไปมาด้วยอาการเป็นกังวล ผู้ใหญ่พันมองตามแผ่นหลังของพรานชราที่ค่อยๆเดินจากไปช้าๆ พอนึกขึ้นมาได้ว่าตัวเองยืนอยู่กลางหมู่แมกไม้เพียงลำพัง รั้งท้ายจากคนอื่นๆ ก็เกิดขนลุกเกลียว ภาพศพของนายกรและภาพของผีเจ้าป่าที่ลากวิญญาณของนายกรหายเข้าป่าไป ยังตราตรึงอยู่ในมโนสติ ไม่สามารถสลัดให้หลุดพ้นออกไปได้2 วันต่อมา พรานบุญอยู่หรือเปล่า เสียงตะโกนเรียกร้องเรียกหาพรานชราดังอยู่ที่หน้าบ้าน เจ้าตัวขานรับจากหลังบ้าน วางมือจากงานพรวนดินปลูกสมุนไพรที่ทำอยู่ แล้วเดินออกมาหาอาคันตุกะที่ยืนเก้ๆกังๆ สีหน้าไม่สู้ดีอยู่ตรงรั้วหน้าบ้าน เมื่อเห็นว่าเป็นคนรู้จักกัน จึงเอ่ยถามด้วยความสงสัย มีอะไรวะไอ้แสน เรียกเสียงดังลั่นทุ่ง มีใครตายหรือไง ตายไหมไม่รู้จักพลาน แต่ถ้าหายล่ะ ก็หายไปแน่ๆ นายแสน ลูกเขยผู้ใหญ่พันบอกเสียงตื่น ใครหาย แล้วหายที่ไหนอะไรยังไง ข้างง ไอ้จ้อย จับพลาน ไอ้จ้อยหายไป นายแสนเล่าว่า เช้าวันนี้เด็กจ้อยกับเพื่อนอีก2 คน บอกกับแม่ว่าจะเข้าป่าไปเก็บเห็ดระโงก ซึ่งยามนี้กำลังผุดดอกให้เก็บได้เต็มผืนป่า ตัวคนเป็นแม่ก็เตือนนักเตือนหนาว่า อย่าได้เข้าไปยังบริเวณป่าที่พบศพนายกร เพราะที่นั่นอันตราย เพิ่งจะมีคนหาย แล้วถูกพบเป็นศพยังไม่ถึงครึ่งอาทิตย์ เด็กทั้งสามก็รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะไม่ไปที่นั่น แต่โดยว่าผืนป่าที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์อาถรรพ์สดๆใหม่ๆ ที่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่เห็ดออกเยอะกว่าบริเวณอื่น ความโลภทำให้เด็กน้อยทั้งสามเลือกที่จะฝ่าคำสั่ง เข้าไปเก็บเห็ดที่นั่นและก็หายตัวไป สาเหตุที่เชื่อว่า เด็กเหล่านั้นเข้าไปที่นั่น ก็เพราะพบจักรยานของพวกเขาจอดนิ่งสนิทอยู่ที่บริเวณทางเข้าป่า เพียงเท่านั้น พ่อแม่ของเด็กทั้งสาม พากันปล่อยโฮเป็นลมครั้งแล้วครั้งเล่า คราวนี้ชาวบ้านและญาติพี่น้อง เลือกที่จะขอความช่วยเหลือกับพรานชราจอมขมังเวท เป็นอันดับแรกแทนที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ เพราะตามธรรมดาแล้ว กว่าที่ตำรวจจะติดต่อกู้ภัยให้จัดทีมค้นหา ก็ต้องรอให้บุคคลนั้นหายตัวไปครบ 24 ชั่วโมงเสียก่อน ซึ่งพ่อแม่กลัวจะไม่ทันการ กว่าเจ้าหน้าที่จะจัดทีมค้นหา เกรงว่าเด็กทั้งสาม จะมีสภาพเช่นเดียวกับนายก้อนไปเสียแล้ว สายวันนี้พอมีคนพบจักรยานของเด็กทั้งสามจอดอยู่แล้ว ร้องเรียกแต่ไร้เสียงขานรับ จึงรีบแจ้งข่าวให้พ่อแม่เด็กและผู้ใหญ่พันรับทราบ และมาตามพรานบุญไปช่วยตามคำสั่ง ของผู้นำชุมชนอย่างเห็นอยู่นี่ เฮ้อ ข้าก็บอกแล้วว่ามันเอาไปอีก พรานบุญสะบัดออกมาเมื่อฟังเรื่องราวคร่าวๆจากปากของนายแสน ก่อนจะรีบปีนขึ้นไปบนบ้านเตรียมข้าวของที่จำเป็น และตรงไปยังป่าที่ว่าทันที ใช้เวลาเพียง10 กว่านาที ที่สุดนายแสนและพรานบุญก็มาถึงที่เกิดเหตุ หลังจากที่ผ่านการจ้ำสุดฝีเท้าจนเหื่อชุ่มแผ่นหลัง เอาอีกแล้วพราน ผู้ใหญ่พันบอกทันทีที่เห็นหน้าพรานชรา ผู้มาใหม่พยักหน้า ตรงไปยังชายป่า และจัดการทำพิธีเหมือนเมื่อครั้งก่อน โดยไม่รอช้า พักใหญ่ๆที่พรานชรานั่งคุกเข่าหลับตาพนมมือ แล้วพลิกใบไม้ครั้งแล้วครั้งเล่า ในที่สุด ก็ลุกขึ้นยืนส่ายหน้า แสดงทีท่าเป็นกังวลออกมาอย่างเห็นได้ชัด ครั้งนี้ดูท่าจะไม่ง่ายเสียแล้วผู้ใหญ่เอ้ย ข้ามองไม่เห็นอะไรเลย ไม่สิ ถ้าจะพูดให้ถูกคือมันปิดหูปิดตาข้าจนสิ้นเสียมากกว่า และแบบนี้จะทำยังไงต่อดีล่ะพราน ผู้นำชุมชน คนที่เต็มไปด้วยคำถามเอ่ยปากขอความเห็นอีกครั้ง พรานชรานิ่งไปครู่ก่อนจะหันมาหาผู้ใหญ่พัน ในเมื่อมันปิดหูปิดตาไม่ให้ใช้อาคมค้นหา เราก็ต้องหาโดยใช้วิธีบ้านๆนั่นละ่ะ ทางเลือกสุดท้ายและทางเลือกเดียว สิ่งที่พรานบุญบอกคือ ตนจะจัดทีมค้นหาเฉพาะกิจขึ้นในตอนนี้ ออกค้นหาตัวเด็กทั้งสามให้ไวที่สุด หวังว่าเด็กทั้งสามที่หลงด้วยอำนาจป่า จะไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นัก ร่องรอยก็ใช้วิชาพรานแกะเอา ยากเสียหน่อยแต่ก็ต้องเสี่ยง คนที่จะไปกับพรานบุญในครั้งนี้ มีนายแสนลูกชายผู้ใหญ่พัน และชายฉกรรจ์อีกเกือบ10 คน พรานชรายังออกคำสั่งให้ผู้ใหญ่พัน จัดคนอีกชุดหนึ่งอ้อมไปยังอีกฝั่งของภูเขาที่อยู่ใกล้ออกไป เดินค้นหาปูพรมเข้ามา เพื่อที่ทั้งสองทีมจะได้มาบรรจบกันที่กลางเขาพอดี คาดว่าวิธีนี้ จะช่วยพบเด็กทั้งสามง่ายและไวที่สุด หากฝั่งหนึ่งฝั่งใดพบเจอเด็กแล้ว ให้ยิงปืนขึ้นฟ้า3 นัดเป็นสัญญาณ แล้วให้มาพบกันที่จุดเริ่มต้น เกิดทางดินแดงที่จอดรถ แม้จะออกคำสั่งไปแบบนั้น แต่ในใจของพรานบุญกลับไม่มีความมั่นใจเอาเสียเลย เพราะข้อความที่ผีป่าผีเขาสื่อสารครั้งที่แล้ว มันยังก้องกังวานอยู่ในมโนสติไม่จางหาย ข้าจะเอาอีก จะเอาอีกคนเดียว พรานชรา ทำพิธีบูชาครูบาอาจารย์อีกครั้ง ก่อนออกเดินทางค้นหาเด็กน้อยทั้งสามทันที แดดยามโพลเพลสาดแสงเล็ดลอดผ่านหมู่เมฆไม้ ให้เห็นเป็นร่มเงาคล้ายรอยด่างของผ้าสีตก ทั้งพรานชรา ทั้งคนหนุ่มที่ช่วยกันออกค้นหา พยายามใช้ทั้งสายตาและสมาธิ เพ่งมองไปตามซอกนั้น หลืบนี้อย่างตั้งอกตั้งใจ กะว่าการเคลื่อนไหวเพียงน้อยนิดไม่ว่าจะเกิดจากสัตว์หรือคน ก็จะไม่ให้คลาดสายตา จังหวะนั้นเอง เฮ้ยนั่น เด็กอยู่นั่น ชายคนหนึ่งในชุดของพรานบุญ ร้องลั่นขึ้นมาพร้อมทั้งชี้มือไปยังแนวป่าทึบด้านข้าง ทุกคนหันกวับไปมอง ก็เห็นเป็น1 ใน 3ของเด็กน้อยผู้สูญหาย ยืนก้มหน้าอยู่ลิบๆพอตะโกนเรียกเด็กคนนั้น กลับหันหลังเดินแทรกตัวผ่านต้นไม้ใหญ่ หายไปเสียเฉยๆกำลังจะวิ่งตรงไปยังจุดนั้น เสียงร้องก็ดังมาจากอีกฝั่ง นั่นนั่น เด็กอยู่นั่น ทุกคนหันขวับอีกครั้ง ภาพที่เห็นคือเด็กคนเดิม ยืนก้มหน้าในอากัปกิริยาเดิม และเมื่อพวกผู้ใหญ่ตะโกนเรียกก็หันหลังเดินหายเข้าไปในหมู่ไม้ใหญ่อีกเช่นเดิม มันเล่นเราแล้ว ทุกคนฟังนะ ไม่ว่าจะเห็นอะไร อย่าพลีผลามตามไปโดยลำพัง จะไปทางไหนให้ไปด้วยกันทั้งหมด ขาดคำของพรานบุญ เสียงกูเรียกก็ดังแว่วมาจากอีกฟากฝั่งของภูเขา เมื่อพากันเงี่ยหูฟังให้ดีๆ และก็รับรู้ว่าเป็นเสียงของผู้ใหญ่พัน และเสียงนั้นก็เปล่งเป็นวาจาสั้นๆว่าเจอแล้วพบตัวเด็กแล้ว นายแสนที่เดินเคียงคู่อยู่กับพรานบุญ ยกมือขึ้นป้องปากเตรียมตะโกน แต่พรานบุญรั้งแขนเอาไว้เสียก่อน อย่า นั่นไม่ใช่เสียงของไอ้ผู้ใหญ่ จะไม่ใช่ได้ยังไงพราน นั่นเสียงพ่อฉันจำได้ นายแสนแย้งขึ้นเลิกคิ้วสูง เพราะตนเองมั่นใจว่า นั่นคือเสียงกู่เรียกของชายชรา ที่เขาไปสู่ขอลูกสาวมาทำเมีย อยู่บ้านเดียวกันมาเกิน 4-5 ปี จะจำเสียงของพ่อตาไม่ได้เชียวหรือ เสียงของไอ้ผู้ใหญ่นะ ใช่ แต่ไอ้ที่เป็นเจ้าของเสียงน่ะ ไม่ใช่ตัวมัน เป็นอย่างอื่น อย่างอื่น มันจะเป็นอะไรล่ะพราน นายแสนยังคงแย้งอีก พรานชราสายหน้าด้วยอาการอ่อนใจ บอกว่าชุดของผู้ใหญ่พันทำตามคำสั่งตน ออกค้นหาจากอีกฝั่งของภูเขา หากนับเวลาดูดีๆ ตอนนี้อาจเพิ่งไปถึงตีนเขาฟากโน้นเสียด้วยซ้ำไป แล้วมันจะเป็นไปได้อย่างไร ที่ผู้ใหญ่พันจะส่งเสียงกู่เรียกบอกว่าพบเด็กแล้ว เพราะจุดที่พวกตนยืนอยู่ ห่างจากตีนเขาฝั่งตรงข้ามไม่ต่ำกว่า10 โล มันเป็นไปไม่ได้ ที่เสียงกู่เรียกจะฟังถนัดชัดเจนเช่นนี้ หลังจากฟังคำอธิบายของพรานชรา นายแสนก็นิ่งไป เมื่อสมองไตร่ตรองคำพูดนั้นเป็นที่เรียบร้อย ก็เกิดอาการโมโห จึงตะโกนด่าทอท้าทายผีเจ้าป่าที่เสียงดังลั่น แม้พรานบุญจะพยายามห้ามปรามเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นผล มาสิวะ ไอ้ผีจันไร มาเจอกับข้าตัวต่อตัวตรงนี้ตอนนี้เลย อย่าเสือกมาแตะต้องลูกข้าแบบนี้ ที่นายแสนโกรธเกลียว ก็เพราะว่าเด็กจ้อยไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเขากับจำปาลูกสาวผู้ใหญ่พันนั่นเอง ทั้งที่แม่เตือนแล้วเตือนอีก ว่าอย่าเข้าไปในป่าแห่งนี้ แต่เด็กน้อยก็ยังไม่ฟัง สุดท้ายอาถรรพ์ป่าก็ลักเอาตัวไปจนได้ เอ็งอย่าไปปากดีท้าทายมันแบบนั้น ไม่มีผลดีอะไรกับมันหรอก พรานบุญพยายามปราม และเรียกสติ จะไปกลัวมันทำไมเล่าพราน นายแสนตะคอกถาม ผีจันไรจันไรแบบนี้ โผล่มาฉันจะยิงจนมันตายรอบสองให้ดู เขาโพล่งออกมาทั้งน้ำตา พร้อมก้าวเท้าไปข้างหน้า และแล้วจังหวะนั่นเอง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะเสียงโต้เถียงของตนเองกับนายแสน ทำให้พรานบุญไม่ได้ยินเสียงหึ่งๆที่ดังอยู่ใต้เท้า ทันทีที่ลูกเขยผู้ใหญ่ก้าวพรวดออกไปเพียง 2-3 ก้าว ตัวเขาก็ปลุกหายลงไปในดินทันที ต่อมาเป็นเสียงหวีดร้องด้วยอาการเจ็บปวดและตกใจของนายแสน ปะปนมากับเสียงหึ่งๆ ที่ดังระงมราวกับอยู่ท่ามกลางเครื่องจักรโรงงาน ไอ้แสน พรานบุญตะโกนลั่นพุ่งตัวไปขวามือนายแสนเอาไว้ไม่ทัน จังหวะนั้นพื้นดินใต้เท้ายุบวบ จนต้องชักเท้าถอยกลับ พวกเขาไม่รู้ตัวเลยว่า ขณะนี้เดินล่วงเข้ามาในอาณาเขตของต่อหลุมเข้าเสียแล้ว พื้นดินยุบตัวหายเข้าไปเป็นบริเวณกว้าง เส้นรอบวงไม่ต่ำกว่า 4-5 เมตร มันเป็นโพรงต่อหลุมที่ลึกและใหญ่ที่สุดเท่าที่วิถีป่าของพรานบุญเคยพบ ทั้งหมดได้แต่มองนายแสน ดิ้นทุรนทุราย ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด เนื้อตัวเริ่มแดงฉานเพราะเนื้อหนังถูกฝูงต่อนับร้อยนับพันตัว รุมต่อยตอดเนื้อ กัดกินทั้งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ไม่นานเสียงของเขาก็เงียบหาย แป๊บเดียวราวกับร่างกายที่หยุดเคลื่อนไหว ไม่ต้องบอกก็รู้ว่านายแสนตายแล้ว ตายต่อหน้าต่อตาคนเรือนสิบที่ไม่มีใครช่วยได้ จังหวะที่พรานบุญ กำลังนั่งหน้าเครียดอยู่นั่นเอง หางตาก็เหลือบไปเห็นเด็กน้อย3 คน นั่งคอตกพิงต้นตะแบกใหญ่ อยู่ไม่ห่างจากจุดนั้นเท่าใดนัก พรานบุญ ตรงรี่เข้าไปดูอาการ ก็พบว่าเพียงแค่สลบไปเท่านั้น จึงได้ยิงปืนเป็นสัญญาณให้อีกฝั่งรู้ว่าพบเด็กแล้ว จากนั้นจึงบอกให้คนหนุ่มที่เหลือ อุ้มเด็กทั้งสาม ออกจากบริเวณนั้นให้ไวที่สุด คล้อยหลังเพียงไม่กี่วินาที เสียงสะอื้นไห้ของใครบางคน บังคับให้พรานบุญหันขวับกลับไปมอง ภาพที่เห็น คือชายแก่หลังงุม คนเดิมยืนอยู่ในอากัปกิริยาเดิม เพียงแต่คราวนี้ คนที่ถูกพันธนาการคือนายแสน ลูกเขยผู้ใหญ่พันที่เพิ่งจะตายไปสดๆร้อนๆ ศพยังไม่ทันได้เน่าหรือส่งกลิ่นด้วยซ้ำไป ข้าบอกแล้ว ว่าจะเอาอีกคนเดียว ชายแก่คนนั้นบอกผ่านกระแสจิตก่อนจะหันหลังเดินหายเข้าไปในป่า พรานบุญถอนหายใจส่ายหน้า นึกไม่ออกว่าจะบอกกับผู้ใหญ่พันและลูกสาวว่าอย่างไรดี ถึงสาเหตุที่นายแสนต้องตายไปต่อหน้า เกิดจากความประมาทหรือเกิดจากอาถรรพ์ป่า ที่ตนไม่สามารถโต้ตอบหรือป้องกันได้ ที่กล้าเอาชีวิตของนายแสน ไปตามที่ผีป่าเจ้าเขา บอกเอาไว้กันแน่ ก็จบแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ และพบกันใหม่เรื่องต่อไป สำหรับคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ